โรงเรียนเทศบาลท่าโขลงหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี จัดสอบธรรมสนามหลวง ธรรมศึกษาชั้นตรี โท และเอก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีนักเรียนเข้าสอบจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ชาวเมียนมาได้พร้อมใจกันสั่งสมบุญด้วยการร่วมกันปฏิบัติธรรมและสวดมนต์ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วระนอง วัดพระธรรมกายอิบาราคิประเทศญี่ปุ่น ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนา ติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวบุญนิวส์ประจำวันพุธที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมรณกรเอี่ยมกำชัยและทีมข่าวนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมบุญนิวส์ได้ทางสถานี จี บี เอ็น ครับ รวมไปถึงสามารถรับชมย้อนหลังได้ตามโซเชียลมีเดียที่ปรากฏในหน้าจอขณะนี้นั่นเองครับ เช่นเคยนะครับ ในวันนี้บุญนิวส์มีข่าวสารงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศ ข่าวสารงานบุญภายในองค์กรมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับโดยข่าวแรกครับ เป็นกิจกรรมของทางโรงเรียนเทศบาลท่าโขลงหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ที่ได้จัดสอบธรรมสนามหลวง ธรรมศึกษาชั้นตรี โทและเอก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนักเรียนเข้าร่วมสอบในครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนครับ ตามที่สำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวง ประกาศให้วันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันสอบธรรมสนามหลวง ธรรมศึกษาชั้นตรี โท และเอก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยโรงเรียนเทศบาลท่าโขลงหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ได้ร่วมเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่จัดสอบธรรมสนามหลวง ธรรมศึกษาชั้นตรี โท และเอก สำหรับการจัดสอบในครั้งนี้ ทางโรงเรียนได้กราบอาราธนา พระมหาดรนพพร ปุญญชโย ปริญญาธรรมเก้าประโยค รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร วัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ในพิธีเปิดสอบธรรมศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกทั้งยังได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ของวัดพระธรรมกาย ได้ไปร่วมจัดสอบในครั้งนี้ด้วย สำหรับโรงเรียนเทศบาลท่าโขลงหนึ่ง มีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษา และระดับอุดมศึกษา เข้าร่วมสอบจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ซึ่งทางโรงเรียนยังสนับสนุนให้ข้าราชการครู รวมถึงบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมสอบอีกด้วย นอกจากจะเป็นการจัดสอบเพื่อวัดความรู้ ทางโรงเรียนยังมีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งเน้นให้ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนมีคุณธรรมในจิตใจ และยังเป็นการส่งเสริมให้พระพุทธศาสนาดำรงอยู่ตราบนานเท่านาน อีกทั้งผู้เรียนจะได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับศีลห้ารวมถึงหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันจะส่งผลให้การดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องและดีงาม เติบโตเป็นเยาวชนคนเก่งและดีของประเทศชาติสืบต่อไป
ค่ะวัตถุประสงค์ของการที่โรงเรียนเทศบาลท่าโขลงหนึ่งนะคะได้สนับสนุนให้นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษารวมถึงคุณครูทุกท่านเข้าร่วมการสอบธรรมศึกษาเพื่อที่จะมุ่งเน้นให้ครูนักเรียนและบุคลากรทุกท่านนะคะได้มีคุณธรรมในจิตใจรวมถึงเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้ยังคงดำรงอยู่ตราบนานค่ะ นักเรียนโรงเรียนเทศบาลท่าโขลงหนึ่งรวมถึงบุคลากรทางทางการศึกษานะคะแล้วก็ครูนะคะครูอาจารย์ทุกท่านนะคะก็ มีคุณธรรมจริยธรรมในจิตใจนะคะซึ่ง ทำให้นักโรงเรียนนะคะไม่มีความยุ่งยากหรือมีปัญหาใดๆไม่ว่าจะเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมรวมถึงบุคลากรทางการศึกษาเป็นผู้ดำรงอยู่ในคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ประพฤติตนใน ศีลห้าอย่างเคร่งครัดค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะคณาจารย์แล้วก็รวมถึงพระอาจารย์นะคะของวัดพระธรรมกายนะคะที่ท่านได้ให้ความกรุณามาสอนนักเรียนโรงเรียนเทศบาลท่าโขลงหนึ่งตลอดปีการศึกษารวมถึงในเรื่องของการคุมสอบแล้วก็ในเรื่องของการจัดการการดำเนินการสอบธรรมศึกษาสนามหลวงนะคะให้ลุล่วงไปตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเป็นเวลากว่าห้าปีแล้วนะคะที่โรงเรียนเทศบาลท่าโขลงหนึ่งได้รับความกรุณาจากท่านพระอาจารย์หลายๆท่านที่ท่านได้มาช่วยเหลือในเรื่องของดำเนินการสอบทั้งหมดค่ะ
คุณผู้ชมครับเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้สัมฤทธิ์ผลนั้นจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกันเพื่อให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะโลกในปัจจุบันนี้เป็นโลกแห่งสังคมออนไลน์ครับในวันนี้ครับ Boonnews ได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาสุธรรมวิเทศเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกาที่ท่านจะได้พูดถึงวิสัยทัศน์ของวัดพระธรรมกายในการนำเทคโนโลยีออนไลน์เช่นระบบซูมนะครับมาประยุกต์ใช้ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในวาระครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีวัดพระธรรมกายรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงนี้ครับ
ภาพของศรัทธาสาธุชนจากทั่วโลกที่ปรากฏขึ้นบนจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ ณ เบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์วัดพระธรรมกาย เพื่อร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ พิธีจุดประทีปออนไลน์ สอง ล้านดวง ผ่านระบบซูมในวันมาฆบูชาที่ผ่านมา ถือเป็นการแสดงออกถึงความเคารพบูชา ต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างหาที่สุดไม่ได้ถึงแม้ว่าตัวจะอยู่ไกลข้ามประเทศข้ามทวีป ไม่สามารถเดินทางมาร่วมงานบุญที่วัดพระธรรมกายได้ จากวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า แต่เราก็ซูมใจให้เข้าใกล้พระรัตนตรัยได้ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ อย่างระบบซูม ที่วัดพระธรรมกายนำมาปรับใช้ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา วิชาธรรมกายไปทั่วโลก เพื่อเป็นกัลยาณมิตรนำพาสรรพชีวิตมหาชนชาวโลก ให้มาร่วมกันสั่งสมบุญสร้างบารมีและที่สำคัญเพื่อเป็นแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ให้ชาวโลกทั้งหลาย ได้หันหน้าเข้าหาธรรม และเปิดโอกาสให้กับชีวิตของตนเอง ได้รู้จักกับฐานที่ตั้งของใจ คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพื่อให้ใจของเราได้เข้าถึงความเป็นสมาธิ และเข้าถึงกลางอันเป็นเส้นทางที่จะนำใจเข้าสู่หนทางภายใน จนกระทั่งเข้าถึงพระธรรมกายในที่สุด
เราก็คงจะทราบกันดีว่าด้วยสถานการณ์ของโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองภายในก็ตามเศรษฐกิจก็ตามสังคมก็ตาม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยที่ทำให้ในเรื่องของการเดินทางไปมาอะไรต่างๆพวกนี้เกิดปัญหาติดขัดไปหมดเลย ในช่วงนั้นเราเองก็มีความวิตกกังวลกันพอสมควรว่าแล้วเราจะทำงานเผยแผ่กันได้อย่างไร แต่ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่ทำให้เกิดมีโปรแกรมมาหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือโปรแกรมของ Zoom ที่ทำให้ช่องว่างหรือว่าปัญหาต่างๆที่เราวิตกกังวลกันมันหมดไป ตั้งแต่โครงการสวดมนต์ข้ามปีที่เกิดขึ้นทำให้จากเดิมเนี่ยโดยทั่วๆไปเราก็จัดกันวัดใครวัดมัน แต่ว่าพอมีโปรแกรม Zoom นี้เกิดขึ้นมาทำให้เราสามารถที่จะจัดร่วมกันได้ทั้งโลกทำให้เกิดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นการรวมใจของคน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญเนื่องจากว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คนจิตตก ใครก็กังวลกับโรคภัยไข้เจ็บ แต่ว่าเมื่อมีการสวดมนต์ข้ามปีขึ้น ก็ทำให้กำลังใจของพุทธศาสนิกชน ได้เฟื่องฟูขึ้นมากันอีกครั้งหนึ่ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญก็คือว่า เรื่องของโครงการธรรมยาตรา พอมีเรื่องของโควิดเกิดขึ้นเนี่ย เราเองก็วิตกว่าแล้วจะจัดงานได้อย่างไร ในเมื่อธรรมยาตราก็จะต้องไปตามสถานที่สำคัญสำคัญเจ็ดแห่ง แต่ว่าด้วยความปรีชาสามารถของครูบาอาจารย์ จึงทำให้ใช้โปรแกรม Zoom จัดกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ยิ่งเป็นการเปิดกว้างรวมใจคนทั้งโลกอีกต่างหาก คือถ้าเป็นในสถานการณ์ปกติเนี่ย ก็จะมีสาธุชนเพียงบางส่วนจากต่างประเทศที่มีโอกาสได้เดินทางมาร่วม แต่เมื่อมีโปรแกรม Zoom เกิดขึ้นนี่กลายเป็นว่า สาธุชนทั่วทุกมุมโลกเลยได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกิจกรรมในเวลาเดียวกัน ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า ในประเทศบางประเทศเนี่ย แม้ว่าจะเป็นเวลาตีสองตีสามก็ตาม แต่ทุกคนก็พร้อมใจกันเข้ามาร่วมกิจกรรม แล้วก็ร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่องไปตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งวันสุดท้าย ซึ่งเป็นสิ่งที่ถือว่าน่าอัศจรรย์มากทีเดียว จากการที่มีโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมา เลยเหมือนกับการที่ย่อโลกทำให้เราสามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้ร่วมกัน เหมือนกับไม่มีช่องว่าง สิ่งที่อยากจะขอตอกย้ำกับพวกเราก็คือว่า เราอย่าลืมว่าเราเกิดมาเพื่อสร้างบารมี คำว่าสร้างบารมี เอาเข้าจริงๆก็คือการทำหน้าที่กัลยาณมิตร คือเราจะต้องทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับตัวเราเอง แล้วก็ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับบุคคลอื่นด้วย ให้เขาได้มีโอกาสได้มาสั่งสมบุญเช่นเดียวกับเราด้วย ซึ่งถ้าหากว่าเราได้ตั้งใจทุ่มเทเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ไปชักชวนไปทำหน้าที่ของกัลยาณมิตรแล้ว อานิสงส์ที่สำคัญมากเลยที่จะเกิดขึ้นกับเรา ก็คือว่าเราจะได้อานิสงส์เหมือนกับใคร เหมือนกับท่านสันตติอมาตย์ในสมัยพุทธกาลนั่นแหละ ท่านมีคุณสมบัติพิเศษคือมีกลิ่นกายเหมือนกลิ่นแก่นจันทร์ และก็มีกลิ่นปากเหมือนกลิ่นดอกบัว เพราะเกิดจากการที่ในอดีต ท่านก็ได้ทำหน้าที่ของกัลยาณมิตร ไปชักชวนให้คนทั้งหลายได้สร้างความดีกันนี่แหละ และที่สำคัญอีกประการต่อมาก็คือว่า เราเกิดไปกี่ภพกี่ชาติก็ตามนะ เราจะได้ยินได้ฟังแต่เรื่องที่ดีๆ แล้วก็จะเจอเจอแต่กัลยาณมิตรที่มาคอยแนะนำในเส้นทางที่ถูกต้องดีงามให้กับเรา และเราก็จะเป็นที่รักของทั้งมนุษย์และก็เทวดาทั้งหลาย เพราะว่าเทวดาเนี่ยเขาเองไม่มีโอกาสในการที่จะสร้างบุญได้เต็มที่เหมือนกับเรา ถ้าหากว่าเราไปทำหน้าที่ ไปชักชวนให้คนทำความดีเขาก็จะมาคอยปกปักรักษา เพื่อจะได้มีส่วนในบุญที่เราได้ทำด้วย และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่า ในระหว่างที่เราไปทำหน้าที่นั้นนะ เราจะได้เค้นศักยภาพของตัวเราเอง จะต้องใช้บารมีถึงสิบทัศเลยแหละ เพื่อ ให้การทำหน้าที่ของเราได้สำเร็จลุล่วง
ชาวพุทธทั้งเมียนมาและชาวไทยนะครับได้ร่วมใจกันสั่งสมบุญกุศลด้วยการปฏิบัติธรรมและสวดมนต์ณศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วระนองจังหวัดระนองครับ พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวเมียนมาที่อาศัยอยู่ในจังหวัดระนองได้ร่วมการปฏิบัติธรรมและสวดมนต์ณศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วระนองตำบลบางนอนอำเภอเมืองระนองจังหวัดระนอง โดยพระครูสังฆรักษ์ปรีดาธีรกุโลประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วระนองนำสาธุชนชาวเมียนมาสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเพื่อระลึกนึกถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้สวดเองพร้อมทั้งได้นำปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้เทศสอนธรรมะอันทรงคุณค่าเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีก่อนที่จะประกอบพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยท่านประธานสงฆ์ได้จุดประทีปเป็นปฐมฤกษ์ตามด้วยคณะผู้มีบุญได้ร่วมกันจุดประทีปสร้างความสว่างไสวไปทั่วบริเวณจัดงานนับเป็นภาพที่สวยงามซึ่งทุกคนต่างมีความสงบสำรวมและมีความเคารพในพระรัตนตรัย ทำให้พิธีกรรมมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก ทั้งนี้การที่ชาวพุทธทั้งชาวไทยและชาวเมียนมาได้มาทำกิจกรรมบุญร่วมกันนั้นถือเป็นนิมิตหมายที่ดีในการรวมใจชาวพุทธทุกเชื้อชาติที่แม้จะมีความแตกต่างกันทางเชื้อชาติด้านภาษาแต่มีความศรัทธาและรักในพระพุทธศาสนาเป็นหนึ่งเดียวกันครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วงอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับได้จัดพิธีบูชาข้าวพระต้นเดือนมีนาคมและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงศูนย์ครับ โดยบรรยากาศของวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วงอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำคณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่านประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งสาธุชนบางส่วนได้ร่วมผ่านพิธีกรรมผ่านระบบออนไลน์ เพราะยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยรับชมผ่านการถ่ายทอดสดผ่านสถานี จี บี เอ็น พร้อมกันทั่วโลก นอกจากนี้ทุกท่านยังได้พร้อมใจการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อาราธนาศีลห้า และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใสด้วยความพร้อมเพรียงกัน นอกจากนี้ภายในงานยังได้จัดพิธีทอดผ้าป่าบำรุงศูนย์ โดยเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายผ้าป่า คือกัลยาณมิตรเกตนิสา กัลยาณมิตรกิติทัศน์ วัสติ คณะเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน คือกัลยาณมิตรสุกัญญาฉายอรุณ กัลยาณมิตรดารุณีทองแดงกายสิทธิ์ คณะเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยเทยธรรม คือกัลยาณมิตรเกวลิน ทับทิม กัลยาณมิตรวิภาพรประชาฉาย ส่วนทางด้านคณะเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายขี้ลานเภสัชหรือยารักษาโรค คือกัลยาณมิตรอาจารย์สมบูรณ์ และกัลยาณมิตรอาจารย์มณีบุญกอง พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้น้อมถวายกองบุญต่างๆแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจในบุญกันทุกคนครับ ธุดงคสถานบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับได้จัดพิธีบูชาข้าวพระภายใต้มาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดครับณ ธุดงคสถานบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี คณะกัลยาณมิตรได้พร้อมใจการสั่งสมบุญบูชาข้าวพระในวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมา โดยภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้นำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและกล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัย จากนั้นได้ปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยความพร้อมเพรียงกัน สวดออกจากดวงใจที่เลื่อมใสในพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นพลังแห่งความบริสุทธิ์ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล เป็นสิริมงคลให้เกิดขึ้นแก่ตัวผู้สวดเอง รวมไปถึงเป็นการอุทิศให้แด่บุคคลอันเป็นที่รัก และยังแผ่กระแสแห่งความดีนี้ไปสู่บุคคลรอบข้าง ได้สร้างความสงบสุขร่มเย็นให้บังเกิดขึ้น ทั้งยังเป็นการทบทวนตรึกระลึกนึกถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรพันตำรวจโทประเวศอุไรพันธ์ และกัลยาณมิตรวานีวงศกุล เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้พร้อมใจการสั่งสมบุญกุศลในครั้งนี้ ซึ่งพิธีกรรมงานบุญดำเนินไปอย่างความสงบเรียบร้อย และยังความปลื้มปิติใจให้แก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่งครับ คุณผู้ชมครับในช่วงนี้บุญนิวส์มีสถิติ สิบ อันดับแรกในประเทศรวมไปถึงในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ได้พร้อมใจการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรถวายเป็นพุทธบูชาครับ ส่วนรายละเอียดว่ามีจังหวัดใดบ้างที่ได้ท็อป สิบ ไปติดตามรับชมได้ในช่วงท็อป สิบ สวดธรรมจักรทั่วไทยครับ สำหรับ สิบ อันดับในประเทศนะครับ อันดับที่ หนึ่ง จังหวัดสระบุรี อันดับที่ สอง จังหวัดขอนแก่น อันดับที่ สาม จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ สี่ จังหวัดเลย อันดับที่ ห้า จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่ หก จังหวัดนครพนม อันดับที่ เจ็ด จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่ แปด จังหวัดสิงห์บุรี อันดับที่ เก้า จังหวัดฉะเชิงเทรา และอันดับที่ สิบ จังหวัดมหาสารคามครับ ส่วน สิบ อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ หนึ่ง นครหลวง สิบ อันดับที่ สอง นครหลวง หนึ่ง อันดับที่ สาม นครหลวง ห้า อันดับที่ สี่ นครหลวง หก อันดับที่ ห้า นครหลวง สิบหก อันดับที่ หก นครหลวง สิบเจ็ด อันดับที่ เจ็ด นครหลวง เก้า อันดับที่ แปด นครหลวง สิบสอง อันดับที่ เก้า นครหลวง สิบเอ็ด และอันดับที่ สิบ นครหลวง เจ็ด ครับ ช่วงต่อไปครับ คุณผู้ชมไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกในช่วง World News กับคุณสุชาดาระยะอินกันครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับในช่วง World News ในวันนี้นะคะ เราก็ได้รวบรวมข่าวสารกิจกรรมงานบุญจากต่างประเทศ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันเช่นเคยค่ะ โดยในวันนี้เราจะไปเริ่มกันที่ภาพแห่งความปลื้มปิติณวัดพระธรรมกายอิบาราคิประเทศญี่ปุ่น ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนาค่ะ สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้า คณะสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งอาราธนาศีล ก่อนที่จะประกอบพิธี กล่าวคำถวายภัตตาหาร พร้อมทั้งประกอบพิธีตักบาตร เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ และถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนพิธีกรรมในภาคบ่าย คณะสงฆ์และสาธุชน ร่วมกันปฏิบัติธรรม ในพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสด ช่อง จี บี เอ็น พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำนั่งหลับตา ระลึกนึกถึงพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร และกลั่นกาย วาจา ใจ ให้ผ่องใส ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้น้อมนำพานดอกไม้ และผ้าไตร ถวายแด่คณะสงฆ์ พร้อมทั้งพิธีถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนา และในโอกาสนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรม และรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ด้วยความปลื้มปิติกันทุกคน ซึ่งพิธีบูชาข้าวพระเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน แม้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงปรินิพพานแล้ว ยังมีมหาชนจำนวนมากที่มีกุศลศรัทธาที่จะใส่บาตรพระพุทธองค์ จึงได้อัญเชิญพุทธปฏิมากรมาประดิษฐานไว้บนโต๊ะหมู่บูชา แล้วนำภัตตาหารอันประณีตและดอกไม้มาถวายบูชา ประดุจพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ การบูชาข้าวพระนับเป็นบุญกุศลใหญ่ที่มีอานิสงส์จะนับจะประมาณมิได้ เช่นเดียวกับที่วัดภาวนาซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดงานบุญพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัดค่ะ โดยพิธีในภาคค่ำเริ่มด้วยคณะสงฆ์และตัวแทนสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ในการนี้ตัวแทนสาธุชนก็ได้จุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม และบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยการถ่ายทอดสดผ่านระบบซูม เมื่อถึงเวลาสว่าง ทุกท่านได้ร่วมประกอบพิธี กล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระ โดยมีประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรปรมาศรีจินดา พิธีถวายหนังสือธรรมะ ประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรเอ็ดนาธนิยผล ส่วนพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัด โดยมีประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรบุญเที่ยง ถาวรคำ พร้อมกันนี้ ผู้แทนสาธุชนก็ได้น้อมถวายผ้าป่า แด่พระอาจารย์ประเวศวราสโย เจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโก ท่านประธานสงฆ์ และได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตากล่าวว่า การบูชาข้าวพระเป็นบุญใหญ่ และภายในเจ็ดวัน หลังจากประกอบพิธีบูชาข้าวพระแล้ว บุญยังหลั่งไหลมาตลอด ดังนั้นจึงควรประคองใจให้ใสๆ เพื่อจะได้เป็นภาชนะรองรับบุญอย่างต่อเนื่อง จากนั้นคณะสงฆ์และผู้แทนสาธุชน ก็ได้ร่วมกันถ่ายภาพหมู่ ซึ่งสร้างความปลาบปลื้มใจให้แก่สาธุชน ผู้รับชมผ่านระบบออนไลน์เป็นอย่างยิ่งค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆกิจกรรมงานบุญด้วยนะคะ ที่แต่ละศูนย์ก็ได้ส่งภาพงานบุญดีๆ มาให้เราได้รับชม และเผยแพร่ไปทั่วโลก ซึ่งภาพงานบุญดีๆเหล่านี้ ถือได้ว่าเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีค่ะ และช่วงนี้ World News หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับช่วงนี้ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ขอเรียนเชิญคุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วทุกมุมโลกนะครับร่วมกันติดตามรายการพิเศษ มุ่งสู่ ห้า ล้านซูมในวันคุ้มครองโลก Earth Day My Birthday ครับโดยจะมีกิจกรรมในการสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาณเบื้องหน้าของพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ โดยกิจกรรมนะครับจะจัดขึ้นในเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาครับคุณผู้ชมสามารถเข้าร่วมนะครับกิจกรรมโดยการเข้าไปสู่แอปพลิเคชัน Zoom นะครับหรือว่าระบบ Zoom ออนไลน์โดยเข้าไปที่ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม การถ่ายทอดสดนะครับจะเป็นการถ่ายทอดผ่านณเบื้องหน้าของพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ครับและจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับขออนุญาตเน้นย้ำให้พระภิกษุสามเณรสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้ารวมไปถึงรักษาความสะอาดตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัดนะครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวบุญนิวส์นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมบุญนิวส์ย้อนหลังได้นะครับตามโซเชียลมีเดียที่ปรากฏในหน้าจอขณะนี้ส่วนการส่งข่าวสารงานบุญเช่นเคยครับสามารถส่งได้ทาง ไลน์ แอปพลิเคชันโดยการสแกน คิว อาร์ Code และ แอดไลน์ ไอ ดี รวมไปถึงอีเมลที่ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม ครับปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่าสยังปุญญานิตังอาเวนิยังทนังความดีที่ทำไว้นั่นแลจะเป็นทรัพย์ติดตามตนรณกรเอี่ยมกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าวลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ